ครับกราบสวัสดี ตอนบ่ายๆครับผม บ่ายๆวันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมครับวันนี้ครับผม ครับ มาถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับเด้อ มาธุระกันเลยมาเก็บบรรยากาศ นครพนมตอนบ่ายๆครับ ขนาดนี้ครับผม ครับผม ฝั่งสปป.ลาวครับ ท้องฟ้าเปิดครับ แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็เศร้าอยู่ครับ ตอนนี้ก็มีเมฆฝนเป็นหย่อมๆอยู่ครับผมครับผม ฝั่งสปป.ลาวครับมองเห็น รีวิวทิวทัศน์สวยงามเลยครับผม ภูเขาครับ ภูเขา นี่ครับภูเขาลูกนี้ครับลูกที่ผมส่องนี่ครับ เป็นภูเขาประจำเมืองนครก็ว่าได้ครับต้องเห็นครับ อยู่ที่ใดก็ต้องเห็นครับภูเขาลูกนี้ครับผม ครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศ ในช่วง โควิดครับเงียบ เงียบสงบ ที่นครพนมครับผม เป็นบรรยากาศที่เงียบเหงามากๆครับผม แต่อากาศก็ดีครับอากาศติดริมโขงอากาศดีมากๆครับ เงียบ จนสังเกตได้ครับสังเกตได้ว่าเงียบมากๆเลยครับ นี่ครับผม บรรยากาศครับ กับน้ำโขงครับ น้ำโขงรู้สึกว่าสิลดหลายอยู่ครับ น้ำโขงแต่แดงเลยครับผม ช่วง น้ำกาลบนเรา ถ้าคำโบราณช่วงน้ำ ไหลช่วงหน้าฝนครับ น้ำโขงครับผม ครับมาส่งพัสดุกันเลยมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับอยู่หน้าไปรษณีย์เด้อครับตอนนี้ครับ ติดกับสถานีตำรวจนะครับผมครับสถานีตำรวจเมืองนครพนมครับ ครับกับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับผม แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวฝนครับ นะครับผม ครับบรรยากาศริมโขงครับ ครับนั้นเมืองท่าแขกครับที่มองเห็นไกลๆโพ้นครับเมืองท่าแขกนะครับ เมืองท่าแขกแข่งคำม่วนครับเขตแข่งคำม่วนครับเป็นเมืองท่าแขกตรงเดียวครับ จังหวัดนครพนมเฮาครับผม บรรยากาศครับ ฟ้าครึ้มฝนตอนนี้ครับผม ครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วครับผม ขอบคุณมากๆครับ คนนครพนมครับ YouTube ครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ เป็น YouTube ใหม่ครับ เพิ่งหัด เล่นหัดทำครับผม ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาครับ คนนครพนมโดยตรงครับ ตอนนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศนครพนมวันเสาร์ครับ เป็นบรรยากาศเข้าครับ บรรยากาศดีครับคือ เป็นบรรยากาศช่วงโควิดครับ ระบาดอย่างหนักครับจังใดก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อขอบคุณครับกราบสวัสดีครับผม